ก็เอาน้ำจากที่ ตามกับหน้าฝนก็น้ำก็ลงมานี่ เรากักเอาไว้ ถ้าหน้าแล้งก็ ใช้น้ำที่สูบมาขึ้นที่นี่ ลงมาตามนี้ แล้วก็ปล่อย ก็หมดปัญหาแล้ว คือของอันนี้ไม่ต้องสูบเขามา คือว่า พวกนี้ที่ขึ้นมานี่แล้วก็มาตามนี่ก็ปล่อยลงไปเพื่อที่จะให้ในบริเวณมีความชุ่มชื้นแล้วก็พืชผลต่างๆก็ขึ้นดี ก็เป็นสวนที่สวย แล้วก็น้ำที่เหลือก็ลงมานี่